จ้า สวัสดีตอนแลงๆ เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จูดี้พาลุยจะพามาพี่น้องมาแกงเห็ดเผิ่งทามค่ะ หรือเห็ดเผิ่งตับเต่านี่แหละจ้า อันนี้เฮาหัวกะล้างแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวสิได้ฝานกันแล้วบัดนี้ ก็คือเตรียมของไว้แล้วจ้า มีพริกตำไว้ ใบมะขามอ่อน ใบผักอีตู่ก็คือใบแมงลักจ้า แล้วก็รสดี แล้วก็ผงชูรส ตะไคร้จ้า อันนี้ก็คือตำไปแล้วจ้า แล้วก็จะได้ฝานเห็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นจ้า แกงกินแซ่บๆ พี่น้อง หายากโพด คนก็หลายจ้ะ คนหลายคักหลายแน่ ดอกกำลังงามเลยจ้ะนี่ พอแกงดีๆ นี่แหละ ได้จักแกงหนึ่งนี่มั้งจ้ะ นี่คือเห็ดที่เฮาล้างแล้วก็เฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นเด้อจ้ะ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้อง ก็สิได้แกงใหญ่เติบพู้นละจ้ะ ตอนนี้รอหม้อเดือดก่อนจ้ะ ก็สิได้ใส่เครื่องปรุงกับเห็ดลงไปจ้ะ หม้อเดือดแล้ว หม้อเดือดนะจ้ะ เฮาก็ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่พริกที่เฮาตำไว้จ้ะลงไป
ชี้คนไทยไม่ได้เพราะไทยช่วง ย้ำจะลืมยากง่าย
ใส่พริกที่
ไทย
ใส่ไว้ลงไป ตำไว้ลงไป
ใจรักคนในชาติ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ใส่ปลาร้าปลาร้านี่เป็นปลาร้าบ้านๆ เฮานี่แหละจ้ะ
หลังเกิดกระแสข่าวการ
เป็นปลาร้าผสมดอกจ้ะ
โฆษณาที่มีเนื้อหาดูหมิ่นก้าวล่วงสถาบัน ขอให้คนไทยที่เคารพรักและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ แสดงความไม่พอใจ และออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบ
เดี๋ยวมาไก่มาเอา
ทั้งผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์ที่เป็นผู้ว่าจ้างจนเกิดแฮชแท็กแบนแพลตฟอร์ม และผู้ที่มีอิทธิพลบนสื่อโซเชียล อินฟลูเอนเซอร์
วันนี้ก็เอาเห็ดลงจ้ะ
เนื้อหาโฆษณาดังกล่าว รวมทั้งเป็นผู้ยื่นฟ้องว่าเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมายดังกล่าว ขณะที่กระทรวง DES และกอช อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลว่าเป็นความจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกคนตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง
รอเห็ดเดือดก่อนบัดนี้
ประเทศไทยอยู่มาได้และพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้เพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นทั้งผู้นำแห่งความเปลี่ยนแปลง
เห็ดสุกเฮาก็สิได้ใส่ ใบบักขามจ้ะ
และศูนย์รวมหัวใจ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ใครจะ ทำสิ่งใด ขอให้ใคร่ครวญให้ดีว่าละเมิดหรือสร้างความขัดแย้งหรือไม่ ได้ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือกอท
เริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง สีสัน อันนี้ก็คือเป็นสีธรรมชาติของเห็ดชนิดนี้เลยเด้อจ้ะ เราต้องต้มให้มันสุก คันบ่สุกก็จะเป็นเห็ดเปื่อยเลยจ้ะ ต่อไปก็ใส่ผงชูรสค่ะ ผงนัวนี่แหละ ช้อนหนึ่ง ทีนี้ก็รสดีช้อนหนึ่ง พริกค่ะ พริกสดพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ นี่จ้ะ รอให้มันสุกจนเต็มที่เลยจ้ะ จั่งสิสามารถชิมได้ ถ้าจั่งซั้นก็ย้านมันเบื่อเนาะพี่น้อง ให้มันสุกอีหลีพุ้นจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นการแกงแบบบ้านๆ เฮาจ้ะ เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ่งทาม บ้านนอกเฮาเอิ้นน่ะจ้ะ มื้อเช้าไปเก็บมาพี่น้อง คนก็หลาย ต่างคนต่างทำมาหากินน่ะเนาะจ้ะ หากินหาอยาก ซื้ออะไรก็บ่ไหวจ้ะ ออกตามธรรมชาติเฮา นำไฮ่นำนาทาม นำนาปังจ้ะ ดอกงามอีหลีพี่น้อง สวยงามมากเลย สีเหลืองเลย ให้มันสุกอีหลีซะก่อนจ้ะ จั่งสิกล้าชิมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ย้านอยู่ เพิ่นยังว่าเห็ดอันนั้นก็เบื่อ อันนี้ก็เบื่อ จ้า เติมน้ำปลาหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่หลายจ้ะ น้อยๆ ตอนนี้ก็ใกล้สิสุก ใกล้สิเสร็จแล้วจ้า สิได้ชิมกันแล้วจ้า ใส่ใบแมงลักกัน ผักคุณตู่ เดี๋ยวช้อนมาชิมหน่อยสิ เป็นยังไง อร่อยไหม อร่อยจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง ปิดแก๊สกันพี่น้องบัดนี้ นี่คือหน้าตาของเพิ่นเด้อจ้าแกงเห็ดเผิ่งทาม เห็ดเผิ่งเสียวที่ บ้านเขาเอิ้นแหละพี่น้อง แต่เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้า เห็ดเผิ่งทามก็ได้เห็ดเผิ่งเสียวก็ได้ กินกับข้าวเหนียวกับแจ่วร้อนๆโอ้ยอร่อยพี่น้องเอ้ย นี่จ้าคือหน้าตาเพิ่นอร่อยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จูดี้แน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ